ต้องมาแต่งงานกับเรานะ สัญญากับเราไว้แล้ว เอามาพอดีเลยเป็นไงบ้าง
นอนนอน
เจอสุริฉันหรือเปล่า
เจอนอนเลยนอน
จะให้นอนทำไมลิเกยังไม่เลิกเลยเนี่ย
นอนเร็วพรุ่งนี้เข้าร้านแต่เช้า นอน
ไม่
นอน
จะให้นอนทำไม
ไปบอกกับสุริฉันว่าพระองค์ท่านทรงสวรรคตตอนนี้สุริฉันน่ะมากราบศพ
นอนนอนนอนมาแล้วมาแล้วมา
สุริฉันกำลังมาที่นี่แล้วเหรอ
นอนกำลังมาแล้ว
พูดจริงหรือเปล่าสุริฉันมาแล้วเหรอ
มาแล้ว
เออ
อ้าวคนดูกลับกันหมดแล้ว
เฮ้ยข้างหลัง
ดูนี่
ไหนอะ
แหม นู่น
อยู่ข้างหลัง
กลับตะเข็บมา
หมุนจะแรงเลยสุริฉันมาแล้วใช่ไหม
นอนนอน มาแล้วมาแล้วนอนที่นอนเป็นศพก่อน
ได้ ได้แต่งงานหรือเปล่าเนี่ย
แกล้งก่อนแกล้งตายก่อนนอนเป็นศพก่อน
แกงตายก่อนแกงตาย ตายยังไงตายยังไงที่ดูมาตายยังโอ้ย
ทำไม
ใครเขานอนตายอย่างนี้ล่ะไอ หัวหน้าก็ นอนหงายดีๆดิแล้วใจอ่ะ
อ่า
เออนอนนอนนอน
ได้แต่งแน่นะ
เอาไงเอาไง
แล้วยังไงอะ
พาคุมเลย
คุมเลยนะ
เออ
สุริฉันมาแล้ว อะไรอะ
ไม่ใช่ไหม
เอ้ย
มึงบอกคุมเลยอ่ะ
ไม่ใช่คุมตัวเขาเนี่ย
คุมเลย
เอาทรงอะไรคะ
ลานปิ่นถุย
คุมเลย
มาแล้วครับ สิงโตมาจากนครสวรรค์ น้องบาสเต้นไป เดี๋ยวเวลาจะหยุดน้องเต๋าต้องทัก นี่ครับเดี๋ยวน้องเต๋าเขาจะทักครับแล้วทางนี้จะหยุดเต้นครับ ติดตามชมกันต่อครับ
เปิดกี่โมงพรุ่งนี้
11:30
11:30
จำฮะ
ถึงเที่ยงคืน
ใช่
อ๋อ
ทำไม
หมูเท่าไหร่หมู
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วนะ
เหรอ
ใช่
หมูเท่าไหร่นะ
329ไง
เนื้อ
389
อ๋อหมูสับ
อืม
ไปกาชอบกินเนื้ออร่อยอ้าว เหนื่อยแล้วจ๊ะ มาเล่นลิเกกันมา
เออเมื่อกี้เล่นคนเดียวเลย
เอออะไรวะน่ะ
อืม มาผมแล้ว สุริฉันมายังเนี่ย
มาแล้วสุริชัน
ได้แต่งหรือเปล่าแต่งงานนะ
ฉันแล้วฉัน
ไหน ตายแล้ว
มาแล้วมาแล้วเร็ว
นรสิงห์ ฮะ องค์นรสิงห์ สุริฉันขอโทษ
สุริฉันคิดว่าพระองค์นรสิงห์นั้นเสียชีวิตจริง
ตายตามไม่หลับไงอาฆาต
จริงเหรอ
ต้องมาขอเข้ามาเขา
เหรอ
กราบศพเอ๋
เฉย
นรสิงห์
ทิดกบครับทิดกบ เอามอเตอร์ไซค์มาคืนด้วยเอามอเตอร์ไซค์มาคืนด้วยพรุ่งนี้เจ้าวาดมีลงแข่ง
สงสาร องค์พระสิงห์ สุริชันขอโทษ อภัยให้น้อง เธอ หน้าตา เ
เต้นมันตึง
อยวันสุดท้าย
อยู่เฉยๆบ้างสิ
จริง
เดี๋ยวเขาจับได้
พรุ่งนี้แสดงที่นี่อีกคืนหนึ่งนะครับ
ยิ่ง อธิษฐาน
มาเป็นกำลังใจให้ได้
ให้เกิดมาเป็น
อาฆาตไง
คู
เฉยๆดิ่
กัน
เดี๋ยวเขาจับได้เฉยๆ
จนวันตาย
ตรงนี้สอนรามน้ำเพชรก็มีงานการแสดงทุกคืนครับผม
สุริฉันขอโทษ สุริฉันไม่ได้ตั้งใจจริง
จะไปว่างอีกทีก็
ยกโทษให้สุริฉันด้วยนะ
มาแต่งงานกับเรานะ สุริฉัน
มีงานกันทุกคืน จะไปว่างอีกทีก็ตอนที่ไม่มีงานนะครับ อ้าวแล้วตอนนี้ประกาศครับผมใครพบเห็นลูกนิมิตเอามาคืนวัดด้วยนะฮะ ตอนนี้ลูกนิมิตอ้าว อะไรเนี่ย
เขาไปแล้ว
เอ้า
สุริฉันกลัวอะไรอ่ะ
กลัวจริงแน่
กลัวเราแล้วจะกลัวได้ยังไงเล่า
อุ้ย ทำไมนอนเฉยๆไม่ได้เนี่ยเป็นยังไง
ก็ เราอยากแต่งงานกับสุริฉันแล้ว
รู้แล้วนี่เป็นแผนนี้ไปก่อนทำแผนนี้ไปก่อนอย่าเพิ่งเรียกเขา
สุริฉันมาเรียกมาแต่งงาน
ไปเรียกเขาทำไมเล่า
ก็เรียกมาแต่งงานเนี่ย
เดี๋ยวรู้ว่าหลอกเขานี่เดี๋ยวเขาโกรธขึ้นอีกซ้ำสอง
โกรธ ทำยังไงล่ะ แล้วเราต้องทำยังไงฮะ
ใครตดวะเนี่ย
โอ้โหดีลมมาพอดีเลย
ไม่มีมารยาทเลย ตด
อืม
อะไร แน่ใจ
อืมหน้าเวทีไม่มีไม่เคย
หลังเวทีอะ
บ่อย
มึงตดเปล่า
ไม่เบา
เมื่อกี้มึงทำอะไร
ฉันหาว
หาว อีกเที่ยว
อืม
ห้า ห้าอะไรพูดห้า ห้า อันเหลือแค่หนึ่งได้ไหม ห้าเยอะไป
เป็นไง
หืม
เป็นไง
เหม็น
ขอบคุณเขาหน่อย
ขอบคุณมากที่ทำให้รู้จักคำว่าขี้ ใกล้ๆหน้าเลยนี่หลอกผีปอบผีฟ้าเลยเร็วๆเข้า
เอานี่เราต้องหลอกผีเหรอ
หลอกที่หลอก
หลอกยังไงเราทำให้ดูเลยเดี๋ยวจะได้ทำตาม
ปอบผีฟ้าไง
ทำไม่เป็น
เอาไม่เคยดูอีก
เฮ้ยน่ากลัว
น่าเกลียดจังเลย
ไม่อะ
แลบลิ้นปิ้นตาพระเอกทำไม่ได้
เอา
เสีย
ผีก็ต้องน่ากลัวไง
เสีย picture หมด
มา
เสียภาพพจน์หมด
ภาพพจน์
มีผีน่ารักน่ารักไหมล่ะ
มี
ผีอะไร
ผีกุมารทอง
ทำให้ดูเลย จะได้ทำ
เสียงต้องกุมารทองหน่อยๆ
ล่อเล่ล่อเล่ ล่อเล่ล่อเล่ ล่อเล่ล่อเล่
ได้ได้อันนี้ ผีน่ารักน่ารัก
ล่อเล่ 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 โถ่ย
กลัวใหญ่เลย
ไอ้ผีปัญญาอ่อน
ลื่นเลย
ไม่กลัวเลยทำไงเนี่ย
ไม่กลัวเลยอันนี้
ทำไงทำไง
เขายังไม่รู้ว่าเราตายจริงหรือตายปลอมใช่ไหมเราเอาเสียงเนี่ยเข้าไปเขย่าประสาทเขา โดยการพูดขู่เขา
ใช้เป็นคำพูดอ่ะ
สร้างบรรยากาศให้มันน่ากลัว พูดตามนะ
มันไม่น่ากลัวสิ
สุริฉันจา
สู้ดิฉันจ้า อะไร
กุมารทองไม่เอา
ไม่เอากุมารทอง
ไม่เอากุมารทอง
แล้วจะให้เสียงเป็นยังไง
เสียงต้องแบบว่าโหดๆน่ากลัวน่ากลัวเดี๋ยวไฟสลัวสลัวหน่อยนัดไฟนัด
อ๋อ ให้บรรยากาศต้องได้
ไฟสลัวหน่อย เร็วๆเข้า แม่งไม่เตรียมเลยไปไหนอีกแล้ว ไฟ ลงหน่อย ลงนิดนึง อีกนิดนึงอีกนิดนึงมัน อ้าวกลับบ้านเฮ้ย
ยังไม่เลิก
ก็ดับซะขนาดนี้มึงบ้าไงเนี่ย มึงคนมนุษย์ประเภทไหนวะ เสียงต้องแบบว่า echo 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 เข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจ สุริฉันจา
สู้ สู้ สุริฉัน จา
องค์น สิงห์ตายไปแล้ว
องค์นรสิงห์ ตายไปแล้ว
โอ้ย
วิญญาณ
วิญญาณยังไม่ไปผุดไปเกิด
อะไร วิญญาณ อะไรนะ
วิญญาณยังไม่ไปผุดไปเกิด
วิญญาณ
แม่งมาได้อีตอนเองนี่เอง
โอ้โห เฮ้ยมีหลายตัวเว้ย
หมาตัวเล็กจัง หมาตัวใหญ่ ใหญ่กว่านี้อีก เสียงใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเลย ใหญ่กว่านี้อีก
ไม่ได้เอวไม่ดี ขยันส่งเลย
ขยันโชว์ศักยภาพ ศักยภาพ
สักผ้าเป็นไงวะ
ศักยภาพ วิญญาณยังไม่ไปผุดไปเกิด
วิญญาณยังไม่ไปเกิดไปผุด
ไม่ผุดและดีแล้ว
ทำไมวะ
เขาจะได้ไม่รู้ว่าเราเป็นปลาอะไร
ถูกไหมเนี่ย
ผุดไปเกิด
สุริชัน
เพคะ
เรานรสิงห์ตายไปแล้ว แต่ว่าเรายังรักสุริชันอยู่
โอ้ย
ถ้าสุริชันอยากให้เราไปผุดไปเกิด สุริชัน เจ้าต้อง มาหอมผี
ไม่เอา
เจ้าต้องมาหอมผี
พี่ครับ
ไม่เอาไม่หอม
พี่ครับพี่ครับ
เจ้าต้องมาหอม
ผี
อะไร
มนุษย์ขอคุยด้วยหน่อยสิ
จะคุยอะไร
อยากให้ผีเปลี่ยนเป็นจูบผีได้ไหม
ทำไมเล่าในเสือกก็จูบกับหอมมันก็เหมือนกัน
ไม่ไม่ไม่นึกดูดีๆนะหอมผี
ก็หอมผี
หอมผีนั่นน่ะ
ก็หอมผี
แม่งยังจะพูดอีก
หอมผีก็
ไม่เอา หอมผีไม่สวย
อะไรไม่สวยไม่เข้าใจ
หอมผีไม่ดีหรอก
รู้ได้ยังไงไม่ดี
ไอ้บ้านหอมผีดีไหม
ไม่ดี
ทำไมหอมผีไม่ดี
เหม็น
เอ้ย
และช่วงนี้อากาศร้อนด้วยอับตาย
ผีตายนานแล้วไง
ใช่
หอม
ก็หอมผี
แน่ จูบผี
จูบ
สุริชัน
นะคะ
เห็นผีไหม หันมามองเราสิสุริชัน อะไรกันอีก
ไม่ต้องไปถามเขา จูบเลย เอาเสียงอย่างเดียว เฮ้ย ทำอะไร
เก่งจังเลยกับเด็ก
ใครวะ
มานี่กัน มาเคลียร์เรื่องผีก่อน เจ้าต้องมา จูบผี
จูบผี
ไม่เอาไม่จูบ
ทำไมอย่างนั้น เราจะบีบคอเจ้า เราจะพาเจ้าไปอยู่ด้วยสุริฉัน
ไม่เอา
หนึ่ง
ไม่
สอง
บอกว่าไม่ไง
สามตาย
เอ้ยจูบก็ได้
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวา
หยุดร้องทำไมอ่ะ
ทำไม
ขี้เกียจ
โธ่
เต้นไหมลุง
เดี๋ยวก่อน
อย่าทำอะไรสุริชันเลยนะ
ไม่ต้องกลัว มาใกล้ๆเรานี่สุริฉัน
จะไม่ทำอะไรใช่ไหมบอกก่อนสิ
มาใกล้ๆเรานี่
มาแล้ว
เป็นไงบ้างหอมผีอะ
จูบผี
ไม่ต้องกลัว
ทำไม
ก็เรายังไม่ตายไงสุริฉัน
ยังไม่ตาย
ใช่
ยังไม่ตาย
ผีหายแล้ว
ผีหาย ผีหายก็ ผายลม
ไหน
ผายลม
อะไรเดินมาหวนอะไรกันเนี่ย
สมองกู